เปิดฮวงจุ้ยของ สิบสอง ราศีตลอดทั้งชีวิต นิสัยใจคอ การงาน การเงิน สุขภาพ ลักษณะที่ดินของบ้าน โฉลกทิศมงคล ต้นไม้เสริมดวงชีวิต รวมถึงสิ่งต่างๆ ที่จะช่วยดึงดูดโชคลาภ เสริมบารมีให้เจ้าของราศี มีชีวิตที่มั่งมีสีสุขตลอดไปฮวงจุ้ยของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สัญลักษณ์ประจำราศีคือสิงโต ผู้ที่เกิดภายใต้อิทธิพลของชาวราศีสิงห์ วิเคราะห์ตามลักษณะสัญลักษณ์ประจำราศีก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก บุคลิกลักษณะของคุณบ่งบอกถึงราศีแห่งอำนาจที่นิ่งสงบเยือกเย็น มีเมตตาธรรมสูง และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น คุณไม่ทำร้ายใคร ซ้ำยังเห็นอกเห็นใจคนอื่นอีกด้วย คุณเป็นคนตรงไปตรงมา การพูดจาเปิดเผยแบบขวานผ่าซาก พูดจาเสียงดังฟังชัด ฉะฉาน รักษาคำพูด ไว้ตัว รักเกียรติ ถ้าหากใครแกล้งมาแย่คุณ หรือดูหมิ่นเกียรติยศของคุณ คุณไม่ปล่อยให้เขาลอยนวลง่ายๆ คุณมีวิธีจัดการเขาอย่างแบบวิธีของคุณ เพราะคุณคือสิงโต ผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่าทั้งปวง คุณยังมีดาวเกษตรผู้ครองเรือนเป็นพระอาทิตย์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นจอมราชันแห่งดาวเคราะห์ทั้งหลาย มีธาตุประจำราศีเป็นธาตุไฟ แต่ไม่ใช่ไฟที่ร้อนแรงลุกโชติช่วง แต่เป็นไฟที่สงบนิ่ง ถ้าหากไม่มีใครไปจุดเชื้อเพิ่มเติม คุณคือลักษณะของอำนาจความมีพลังสูงสุด สิงโตอย่างคุณมีบุคลิกผสมผสานกันระหว่างความน่าเคารพยำเกรงกับความเป็นที่รักลึกซึ้ง คุณชอบที่จะเป็นผู้นำ เพราะเป็นคนมีแนวคิดกว้างไกล คุณชอบวางอำนาจ แต่การวางอำนาจของคุณจะอยู่ในทางที่ถูกต้อง มีระดับของการเป็นผู้นำ และด้วยบุคลิกจำเพาะในตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณเดินหรือเข้าสู่สังคมไหน คุณจะกลายเป็นที่โดดเด่นด้วยประการทั้งปวง คุณเป็นผู้นำที่มีเหตุผล เปิดใจยอมรับสิ่งแปลกใหม่ ยุติธรรม เกียรติการเอารัดเอาเปรียบ คุณชอบทำตามกฎเกณฑ์ มีระเบียบวินัย คุณพร้อมที่จะปกป้องลูกน้องของคุณ ถ้าเขาทำถูก หรือถ้าใครทำผิดแล้วสำนึกตัว คุณก็จะให้อภัยเขา ในทางส่วนตัว คุณเป็นคนทะเยอทะยาน ขยันขันแข็ง มีมานะบักบั่น ไม่ยอมแพ้ต่อใครหรืออะไรง่ายๆ มีรสนิยมในการแต่งกาย และคุณก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากเสียด้วย คุณชอบการแต่งกายอย่างพิถีพิถัน เป็นการเสริมบุคลิกอันน่าเกรงขามของคุณยิ่งขึ้น สิงโตอย่างคุณ แน่นอน ต้องชอบออกกำลังกาย คุณชอบเล่นกีฬา ชอบความรื่นเริงบันเทิงใจ ชอบละครดนตรี และชอบการพนัน ชีวิตคุณอยู่อย่างนักล่าเหยื่อ คุณต้องเสี่ยงเองว่า ในแต่ละวันคุณจะได้ล่าเหยื่อได้หรือไม่ แต่ส่วนใหญ่คุณมักจะเป็นฝ่ายโชคดี ชาวสิงห์อย่างคุณไม่ใช่ว่าจะเร่อเรอไปเสียทุกอย่าง คุณก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ภายใต้ความแข็งแกร่ง คุณก็อยากให้มีใครสักคนมาคอยเอาใจอยู่ใกล้ๆ และนี่คือจุดอ่อนของคุณ คุณชอบประจบยกยอเอาใจ ซึ่งก็ไม่แปลก ใครๆก็ชอบแต่คุณจะไม่เหมือนชาวราศีอื่น คุณชอบคนเอาใจ แต่ต้องใจเย็น คือไม่ถึงกับออกหน้าออกตา หากเขาหวังอะไรจากคุณ เขาคนนั้นต้องมีวิธีการขออย่างแยบยล เพราะถ้าโพล่งๆออกมา นอกจากคุณจะไม่ให้แล้ว คุณยังโกรธด้วยซ้ำ แล้วยิ่งถ้าตามตื้อขออย่างนั้นขออย่างนี้ คุณจะแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย ถึงแม้ในยามปกติ คุณจะเก็บความรู้สึกโกรธไว้ใต้สีหน้าท่าทางที่เฉยเมย ทางด้านการงาน ชาวราศีสิงห์อย่างคุณ จะให้มาจับงานเล็กๆคุณคงไม่เอา งานที่คุณทำต้องเป็นงานช้าง และคุณต้องเป็นผู้นำหรือหัวหน้าด้วย ซึ่งก็เป็นไปได้ง่าย เนื่องจากดาวเกษตรผู้ครองเรือนคือพระอาทิตย์ เป็นดาวแห่งอำนาจหน้าที่เกียรติยศ ตำแหน่งที่เหนือกว่าคนอื่น หัวหน้าอย่างคุณบริหารงานได้ดี อุปนิสัยชอบวางแผนของคุณ จะสั่งการให้ทุกคนทำตามอย่างที่คุณต้องการ โดยที่ใช้วิจารณญาณพิเศษของคุณ คุณสามารถใช้คนให้ถูกกับลักษณะของเขา และคุณยังสามารถติเตียนพวกเขาได้ อย่างที่คนเรียกว่าทั้งรักทั้งเกลียดเลยทีเดียว ส่วนใหญ่คุณเป็นหัวหน้าที่ใช้วิธีการปกครองแบบมากพระเดชพระคุณ แต่ถ้าถามว่างานไหนเหมาะกับคุณ คงตอบได้ยาก เพราะคุณมีความสันทัดในงานทุกด้าน ไม่ว่างานวิทยาศาสตร์ งานศิลปะ งานปฏิบัติ หรืองานใช้สมอง ฝ่ายวางแผน แต่เนื่องจากคุณสมบัติธาตุไฟสงบนิ่งเสมอต้นเสมอปลายอย่างคุณ ควรทำงานที่ได้รับค่าตอบแทนที่แน่นอน โดยเฉพาะราชการ พนักงานองค์กรรัฐวิสาหกิจ บางคนสงสัยว่าทำไมไม่เป็นพนักงานเอกชน ซึ่งก็ได้ค่าตอบแทนแน่ชัดเหมือนกัน ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะชอบตำแหน่ง ชอบเครื่องแบบ ที่จะบ่งบอกถึงความเป็นใหญ่เป็นโตอย่างเด่นชัด โดยปกติงานทางด้านศิลปะก็เป็นอีกแขนงหนึ่ง ซึ่งเหมาะกับคุณสำหรับคุณโลกนี้คือละคร คุณปรารถนาที่จะรู้จักตัวละครรอบข้างกายคุณ ได้รับรู้เรื่องราวปฏิกิริยาของพวกเขา หรืองานที่ต้องติดต่อผู้คนก็เหมาะสมกับคุณเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ คุณเป็นคนโดดเด่นไม่เหมือนใคร ในกลุ่มอย่างเห็นได้ชัดทางด้านการเงิน ชาวราศีสิงห์ไม่ใช่แค่จะคิดการใหญ่ หรือแค่การมีลักษณะเป็นผู้นำเท่านั้น ในเรื่องของเงินเงินทองทอง คุณก็เป็นคนหน้าใหญ่เหมือนกัน คุณเป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาแต่ไหนแต่ไร คุณไม่ชอบเรื่องจุกจิก จะทำอะไรก็ให้มันใหญ่โตไปเลย จะซื้อของก็ต้องซื้อให้มันสุดๆ และของนั้นต้องดีที่สุดด้วย แม้คุณจะมีรายจ่ายมากเพียงใด คุณก็สามารถหาเงินมาจุนเจือให้เพียงพอได้ แถมยังพอเหลือให้เพื่อนฝูงนำไปใช้ได้อีกต่างหาก คุณภูมิใจกับการได้แสดงความมั่งมี คุณให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับเพื่อนฝูงในกรณีที่คุณเห็นสมควร แม้ยามไม่ค่อยมี คุณก็จะตะเกียกตะกายมาให้เขายืม นั่นคือความสุขของคุณ คุณจะมีความสุขที่ได้เห็นผู้รับแสดงท่าทีตื้นตันในของที่คุณให้ หรือผู้คนแสดงความตะลึงกับความมั่งมีของคุณ ความภาคภูมิใจที่คนต่างยกย่องให้คุณเป็นฮีโร่ เป็นพ่อพระยามพวกเขาตกทุกข์ได้ยากทางด้านสุขภาพ การที่มีร่างกายที่แข็งแรงกำยำ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิงโต การมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อทนทานกับความแปรปรวนทางอารมณ์ของชาวราศีสิงห์ คุณชอบใช้ร่างกายตนเองอย่างไม่ทะนุถนอม ยามที่คุณทำงาน คุณจะทำอย่างหามรุ่งหามค่ำ ซึ่งเป็นการฝืนธรรมชาติร่างกายมนุษย์ ซ้ำงานที่ทำก็อาจจะเกินกำลังความสามารถ คุณจึงไม่สนใจกับความผิดปกติในร่างกายขั้นแรก เพราะคุณเชื่อมั่นในสุขภาพร่างกายของตนเอง ว่าคุณแข็งแรงพอ แต่ในยามที่ต้องล้มป่วยจริงๆ ก็สามารถหายได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากคุณอยู่เฉยนอนทั้งวันไม่ได้ จิตใจคุณมักร่ำร้องถึงการออกไปแสวงหาสิ่งต่างๆ คุณเชื่อว่าคุณไม่เป็นอะไรมาก คงต้องใช้คำว่ากำลังใจของคุณเข้มแข็งมาก ทำให้คุณไม่ใช่คนที่วิตกกังวลกับโรคภัยไข้เจ็บจนเกินไป แต่ทว่าบางครั้งความเชื่อมั่นของคุณก็มากเกินไป จนกลายเป็นคนดื้อรั้นไป อวัยวะที่ชาวราศีสิงห์ควรให้ความสนใจเป็นพิเศษได้แก่ หัวใจและกระดูกสันหลัง เพราะว่าทั้งสองต้องทำงานหนักตลอดชีวิตการทำงานของคุณ คุณมีโอกาสเป็นโรคหัวใจและโรคปวดตามไขข้อเรื้อรัง ลักษณะของบ้าน บ้านจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอัครสถานของชีวิตคุณ คุณพยายามที่จะสร้างบ้านให้เป็นโลกส่วนตัวที่มีความทันสมัยครบครัน และมากด้วยความสง่างาม ไม่เว้นแม้แต่เครื่องใช้ภายในบ้าน คุณอยากจะเนรมิตบ้านของคุณให้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่นอนที่พักผ่อนและแหล่งบันเทิง หรือเป็นสถานที่ทำงานส่วนตัวของคุณ เรียกได้ว่าเป็นอัครสถานส่วนตัว หรือเป็นถ้ำแห่งราชสีห์จริงๆ การจัดวางแผนผังในบ้านนั้น คุณจะต้องไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เพราะพลังอำนาจแห่งคุณจะมาจากความโล่งโปร่ง ซึ่งจะสังเกตได้จากราชสีห์มักจะยืนท้าฟ้าท้าดิน อยู่ในที่สูงและโล่ง เพื่อที่จะให้สายตาแห่งอำนาจ สามารถมองเห็นโลกได้อย่างกว้างไกล อีกทั้งยืนผงาดท้าทายศัตรูได้อย่างไม่ยำเกรง ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีอำนาจมาก ที่อยู่ที่อาศัยก็จะต้องมีลักษณะที่กว้างใหญ่ ถ้าเปรียบกับชีวิตปัจจุบันแล้ว ชาวราศีสิงห์น้อยคนที่จะมีบ้านเป็นแฟลตหรือคอนโดแคบๆ คุณอาจจะต้องอยู่ในคอนโด ก็เพราะความจำเป็นในเรื่องของการงาน แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็คงไม่พ้นที่จะดิ้นรนไปสู่ความกว้างใหญ่เป็นแน่ ทั้งที่แห่งอาณาจักรการครอบครองของคุณนั้นบ่งบอกถึงพลังแห่งอำนาจเกียรติยศและความสง่างาม อีกทั้งเป็นที่บัญชาการหรือเป็นแหล่งกบดานได้อย่างดีอีกด้วย ไม่มีศัตรูคนใดที่หาญกล้าจะเข้ามาในอัครสถานของราชสีห์ถ้าเจ้าบ้านไม่เชื้อเชิญ บ้านของชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นบ้านทรงใดก็ตาม เน้นอย่างเดียวต้องมีความโล่งโปร่งสบาย ภายในบ้านมีการแบ่งสัดส่วนกันได้อย่างชัดเจนและลงตัว ถ้าบ้านของชาวราศีสิงห์คนใดรกรุงรัง ก็คงทำให้อำนาจวาสนาของสิงห์นั้นลดลง เพราะพลังแห่งความสมดุลหรือพลังชีไม่สามารถถ่ายเทพลังงานได้อย่างสะดวก งานนี้ชาวราศีสิงห์ต้องได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและเรื่องของครอบครัวลักษณะของที่ดิน ที่ดินซึ่งเป็นหลักแหล่งอย่างถาวรของชาวราศีสิงห์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และมีเรื่องให้พึงระวังมากเหมือนกัน การเดินทางไปสู่หลักแหล่งของราชสีห์นั้น จะต้องอยู่ในทำเลที่เหมาะ อีกทั้งต้องมีความโอ่อ่าอีกด้วย เพราะอย่างไรจึงเป็นเช่นนั้นพลังงานหยินหยางในตัวของสิงห์นี้จะสามารถชี้วัดได้ว่าสิงห์ตัวนี้จะเป็นราชสีห์หรือเป็นสิงห์ธรรมดาอย่างสิงห์ขนองนาหรือเปล่า ซึ่งพลังต่างๆเหล่านี้เป็นพลังที่ต้องสอดคล้องกับธรรมชาติ ชาวราศีสิงห์เป็นชาวธาตุไฟมีความร้อนแรง และเรียกได้ว่าเป็นไฟแห่งเทพเจ้าแห่งอาณาจักรทั้งปวง ซึ่งถือว่าเป็นธาตุที่มีความยิ่งใหญ่ที่ดินที่เหมาะกับชาวราศีสิงห์ที่เป็นธาตุไฟนี้ก็ควรจะเป็นพื้นที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม และก็ไม่ใช่พื้นที่เล็กๆด้วย อย่างน้อยๆก็ควรเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันสองแปลงที่ต้องใช้สองแปลงก็เพื่อแสดงถึงอำนาจและความโอ่อ่ากว่าคนอื่น ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นราชสีห์แล้วจะให้น้อยหน้ากว่าคนอื่นเป็นไปได้อย่างไร การที่ได้ครอบครองอาณาจักรใหญ่ๆนั้น จะต้องมีพลังความคิดและอำนาจในตัวเองมากทีเดียว ถ้าพูดถึงลักษณะที่ดินในรูปอื่นๆนั้น ขอบอกได้เลยว่าไม่มีพื้นที่ไหนดีเท่ารูปพื้นที่สี่เหลี่ยม เพราะสี่เหลี่ยมจะมีการถ่ายเทและหมุนเวียนพลังชีหรือพลังแห่งความสมดุลของชาวราศีสิงห์ได้ดี เมื่อมีพลังชีที่มีความสมดุลกันแล้ว ปัจจัยแวดล้อมอย่างอื่นก็จะดีขึ้นตามมา แต่ถ้าชาวราศีสิงห์คนใดครอบครองพื้นที่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะทำให้เกิดมุมอับ พลังชีก็จะเดินทางไม่สะดวกติดติดขัดขัดจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนอับจนทั้งกำลังสมอง กำลังทรัพย์และกำลังความคิด หรือบางครั้งอาจส่งผลให้คนในครอบครัวเกิดการล้มหายตายจากได้ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ควรจะหลีกเลี่ยงให้ได้ เพราะปัญหาเศรษฐกิจบางอย่าง เรามีวิธีแก้เคล็ด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีหนทางแก้ไขได้เสมอ เขาว่าให้ชาวราศีสิงห์พยายามลบมุมอับในสามเหลี่ยมนั้นลงให้ได้ โดยการปลูกต้นไม้ไว้ที่มุมของสามเหลี่ยม เพื่อเป็นการนำความทึบมารบเหลี่ยมมุมนั้นได้ หรือพยายามให้สามเหลี่ยมนั้นถูกแบ่งครึ่ง โดยการปลูกต้นไม้ระหว่างกลาง หรือถนนเข้าบ้านด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ทำให้เกิดการแผ่ขยายพลังงานออกไปทั้งสองด้าน และต้นไม้ที่จะนำมาปลูกนั้น ก็ไม่ใช่ว่าต้นไม้อะไรก็ได้ ควรจะต้องเป็นต้นไทรหรือต้นคูนเท่านั้น บางคนเห็นว่าต้นไทรไม่ควรจะนำเข้ามาปลูกในบ้าน เพราะทางโบราณเขาห้าม เพราะเป็นที่สิงสถิตของเหล่าบรรดาภูตต่างๆ แต่ตามหลักแล้วคำว่าไทรเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับบริวาร เพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจวาสนา เพราะฉะนั้นสามารถปลูกได้ แต่ข้อควรระวังก็คือบ้านที่จะปลูกต้นไทรจะแผ่ขยายออกไปเยอะ ถ้าเนื้อที่น้อยรากของต้นไทรอาจจะเป็นอันตรายต่อเสาเข็ม และโครงสร้างของบ้านได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็อาจจะหันมาปลูกต้นคูณแทนก็ได้คำว่าคูณนั้นก็เป็นคำมงคล เรียกได้ว่าบ่งบอกให้ผู้ที่ปลูกมีอำนาจวาสนาเป็นทวีคูณนั่นเองลักษณะภายนอกของบ้าน นอกจากในเรื่องรูปร่างของที่ดินแล้ว ในบริเวณรอบๆบ้าน ก็เหมือนกับจะบ่งบอกถึงความเป็นราชสีห์ได้อย่างดี คือเมื่อมองจากภายนอกก็ต้องมีความรู้สึกเกรงขามกันบ้าง ลักษณะธรรมชาติของสิงห์มักจะอยู่ในป่า อยู่ท่ามกลางพันไม้นานาชนิด และล้อมรอบไปด้วยบริวาร การที่ชาวราศีสิงห์จะมีพลังได้นั้น ต้องมีบริวารและความน่าเกรงขามบวกกับความร่มรื่น เพื่อให้ข้าทาสบริวารได้เข้ามาพึ่งพิงอาศัยบารมี ฉะนั้นลักษณะภายนอกที่จะมาเสริมบารมีชาวสิงห์ที่ถือเป็นธาตุไฟนั้น ก็คงจะเป็นธาตุทอง ซึ่งในที่นี้หมายถึงเป็นขุมทรัพย์ที่ทรงพลังอำนาจให้แก่ชาวสิงห์ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านพักหรือเป็นที่ทำงานก็ตาม การที่จะทำให้ที่ตั้งมีความเป็นทองได้นั้น ก็ต้องอาศัยปัจจัยทางกายภาพเข้ามาช่วย นั่นก็คือการปลูกต้นไม้มงคลเพื่อเสริมบารมี พื้นที่ใช้สอยของชาวราศีสิงห์นั้นออกจากกว้างขวาง เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะปลูกต้นไม้มงคลให้เยอะๆ และต้นไม้มงคลที่ถือว่าเป็นต้นไม้ธาตุทองก็คือ ต้นขนุน กุหลาบ โป๊ยเซียน ไผ่ จำปี จำปา และมะยม และเมื่อมีความร้อนแรงของธาตุไฟบวกกับความรุ่งโรจน์ของธาตุทองแล้ว ก็อย่าลืมน้ำที่จะเข้ามาช่วยระบายความร้อนที่มีอยู่มากจนเกินออกไปซะด้วย ก็คือนอกจากจะปลูกต้นธาตุทองแล้ว ก็อย่าลืมขุดบ่อหรือสระน้ำไว้ให้ธาตุน้ำได้ความชุ่มฉ่ำบ้างโฉลกทิศเรื่องของทิศทางของชาวสิงห์นั้นนับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด สิงห์เป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ การก้าวย่างไปแต่ละก้าวก็ย่อมต้องมีท่วงท่าและลีลาที่น่าเกรงขาม ไม่ว่าจะไปทิศทางใดก็ตาม แต่แล้วไม่ใช่ว่าจะราบรื่นไปเสียทุกทิศ พลังหยินหยางในตัวของชาวราศีสิงห์นั้นจะสอดคล้องสมบูรณ์เสริมอำนาจวาสนาให้กับชาวราศีสิงห์ได้ ก็ต้องดูทิศทางของลมที่จะต้องสอดคล้องกัน ทิศต้องห้ามและถือว่าเป็นทิศอัปมงคลของชาวราศีสิงห์นั้นก็คือทิศใต้และทิศตะวันตก เป็นทิศของธาตุไฟและธาตุทอง หลายคนอาจสงสัยว่าก็เป็นธาตุเดียวกับราศีสิงห์ทำไมถึงเป็นทิศอัปมงคล นั่นก็คือทิศใต้ซึ่งเป็นทิศของธาตุไฟ เป็นทิศที่กดทับสิงห์ถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุไฟเช่นเดียวกันก็ตาม เมื่อไฟเจอกับไฟก็ยิ่งทำให้ความร้อนของไฟลุกโชนขึ้นมาได้ ซึ่งทำให้เกิดผลร้ายแก่เจ้าของราศี ส่วนทิศตะวันตกเป็นทิศของธาตุทอง อันนี้ก็เหมือนกัน ทองกับไฟอยู่ด้วยกันแล้ว เผากันให้ละลายไปในที่สุด มันจะเป็นแรงเสริมซึ่งกันและกันทำให้เกิดมีพลังมากเกินไป สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ หรือความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงเสีย ไม่ว่าจะทำกิจการใดก็ตาม โต๊ะทำงานเตียง หรือไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หน้าโรงงานก็แล้วแต่ ห้ามเด็ดขาดไม่ให้หันไปทางทิศใต้และทิศตะวันตก ถ้าใครมีอะไรที่กล่าวมาข้างต้นหันไปทางทิศเหล่านี้นั้น เราก็พอที่จะมีการแก้ไขได้บ้างนั่นก็คือ การให้พลังงานต่างๆ สามารถมาช่วยลบล้าง หรือเกื้อกูลกันได้ โดยวิธีการใช้กระจกหน้าบ้าน ซึ่งลักษณะของกระจกนั้นจะสามารถสะท้อนพลังงาน หรือความเลวร้ายออกไปได้มาก และประตูหน้าบ้านก็ควรจะใช้โทนสีเข้มเข้าไว้ เพื่อช่วยในการดูดพลังเลวร้ายให้หมดไป ซึ่งก็สามารถบรรเทาความไม่ดีที่จะมีผลต่อตัวชาวราศีสิงห์ได้มากทีเดียว และถ้าหากว่าบ้านของใครไม่สามารถทำอย่างที่กล่าวมาได้ข้างต้น ควรใช้กระดิ่งลม หรือกระดิ่งเสียง แขวนไว้หน้าบ้านหรือหน้าประตูทางเข้า กระดิ่งจะสามารถกระจายความเลวร้ายออกไปได้ ขอย้ำอีกสักนิดถึงแม้ว่าการจะมีการแก้เคล็ดอะไรต่างๆ ในเรื่องทิศอัปมงคลนี้ ถ้าชาวราศีสิงห์หลีกเลี่ยงทิศเหล่านี้ได้ ก็ควรหลีกเลี่ยงไปเลย เพราะจุดอ่อนของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นเรื่องของทิศโดยสำคัญ นอกจากปัจจัยอื่นๆแล้ว สีของบ้านก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน สีก่อให้เกิดความสมดุลในธรรมชาติ สีขาวและสีครีมหรือสีอิฐเป็นสีธรรมชาติที่เหมาะสำหรับใช้ภายนอก และเป็นสีที่ถูกโฉลกกับชาวราศีสิงห์มากที่สุด จะเพิ่มอำนาจของชาวราศีสิงห์ให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้น ส่วนสีภายในบ้านให้ใช้สีที่มีความฉูดฉาด ยกเว้นสีแดง สีแดงจะเป็นสีแห่งความหายนะของชาวสิงห์ ซึ่งเป็นสีแห่งเพลิงไฟ ซึ่งจะทำการเพิ่มอำนาจของธาตุไฟให้เผาผลาญชาวราศีสิงห์ได้ลักษณะของต้นไม้มงคล ต้นไม้เป็นธรรมชาติที่สร้างความสมดุลและยังช่วยเสริมดวงชะตาของเราให้ได้อีกด้วย ไม้มงคลมีมากมายหลายชนิด ซึ่งก็แล้วแต่ไม้มงคลนั้นจะต้องชะตาและถูกโฉลกกับราศีใดมากเท่านั้น ตามตำราของชาวราศีสิงห์ ไม้มงคลที่เปรียบเสมือนธาตุทองมีอยู่ด้วยกันอย่างเช่น ต้นไทร ต้นโมก ต้นปาล์ม ต้นกล้วย กล้วยไม้ต้นหมากแดง ซึ่งต้นไม้เหล่านี้จะช่วยเสริมพลังของชาวราศีสิงห์และช่วยให้พลังชีกับพลังยินหยางสมดุลกัน หากชาวราศีสิงห์ท่านใดมีกิจการก็ให้ปลูกต้นไม้มงคลเหล่านี้ก็จะช่วยให้กิจการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด